เย้ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงนี้นะฮะช่วงที่ 2 ใน Channel V Thailand I AM SIAM นะครับและแน่นอนนะครับศิลปินเจ้าของพื้นที่ I AM SIAM News ที่จะมาเคลียร์ทุกหัวข้อพาดหัวข่าวในวันนี้นะครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับพี่ปาน ธนพร แวกประยูร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้ต้อนรับแล้วก็พูดคุยกับพี่ปาน
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับวันนี้พี่ปานก็ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งของ I AM SIAM News ของเรานะครับผมเคยขึ้นหน้าหนึ่งไหมพี่หน้าหนึ่งที่ผ่านๆมา
ข่าวเช้าเหรอ เคยแต่ตอนป่วยอ่ะ
หนังสือพิมพ์ <laughs> เคยแต่ตอนป่วย
<laughs>
แต่อันนี้ไม่ป่วย
น่าจะอีกทีน่าจะตอนตายอ่ะน่าจะได้ขึ้น
อันนี้ <laughs> อีกนานอีกสักประมาณ80 ปีพี่
<laughs> อ๋อเหรอ โอ้ยยะนานไป
<laughs> นานไปโอเควันนี้นะครับมาพร้อมกับเรื่องราวของซิงเกิลใหม่และที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ฟังแบบนะส
<laughs> อืมชิวๆค่ะ
บายๆใช่ไหมครับผมชิลๆ in love in love
In love
จึงเป็นที่มาของข่าวของเราแต่ละข่าวเลย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ข่าวแรกเลยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับข่าวแรกครับ ปานเปลี่ยนไป
อืม
นี่สดใส in love
In love
ยังไงครับทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไงครับนี่แหละ
มีความรักมาก
<laughs> ที่ผมเชื่อนะ
เหรอเชื่อป่ะ
เชื่อเพราะมีคนแต่คนบอกว่าเพราะพี่ปาน in love บางทีเนี่ยการจะแบบทำเขาเรียกอะไรนะทำเพลงอะไรออกมามันก็ต้องเอาตัวตนจากศิลปินออกมาเป็นที่ตั้ง
เหรอคะที่ผ่านมานี่ตัวตนพี่เหรอคะ
ใช่ไหมครับ <laughs> ที่ผ่านมาจะเข้มเข้มจิกจิกกัดกัดดุดุ
เออเหรอเหรอ เหรอแล้วเอกรู้จักพี่ใช่ไหม
<laughs> ดูเหมือนไม่ใช่อันนี้มาเนี่ยเป็นตัวแทนของเสียงผู้หญิงตอนนู้น
เออ เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนก็อันนี้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในแง่ของพี่ว่ามันดูสดใสขึ้นเฉยๆอะค่ะแต่ว่าในสิ่งที่มันเหมือนกันคือเรายังจริงๆเรายังพูดเรื่องผู้หญิงอยู่นะ
เออ
ไอ้คำว่าเพื่อนในฝันมันไม่ได้แบบ
ครับ
คือมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะไม่ได้พูดในแง่มุมความเจ็บปวด มันพูดในแง่มุมของความในแง่มุมของคนยิ่งคนในยุคนี้พี่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากมีแฟนอะ
ผู้หญิงมันก็มีหลาย มุม
แต่แค่อยากมีคนคุยด้วย
ก็มีมันก็มีนะ
อยากแบบได้คนรู้ใจอยากได้เพื่อนกินข้าวอยากได้เพื่อนดูหนังแต่ว่าแบบให้คบเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับคือคนเราแต่งงานน้อยลง
ครับ ใช่
เพราะว่าไม่อยากผูกมัดเพราะว่ามันเริ่มเห็นแล้วว่าบางทีมีความรักมันไม่ใช่คำตอบ มีคู่มันไม่ใช่คำตอบแต่ว่าการมีเพื่อนเนี่ย แล้ว
มัน
การมีเพื่อนเนี่ยแล้วเพื่อนในที่นี้มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเพื่อนที่มาแล้วจบลงเอยด้วยการต้องเป็นคู่รัก
ครับ
บางทีก็อยากจะได้อย่างที่บอกอะค่ะอยากจะมีเพื่อนที่แบบเฮ้ยเดินไปไหนไปด้วยกันนะคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
คุยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วผู้หญิงหลายๆคนในวันนี้ก็มีมุมนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
และถ้าเปลี่ยนไปแบบลักษณะแนวอะไรเป็นประมาณอย่างนี้แล้วเนี่ยจะเป็นลายเซ็นของพี่ปานเลยหรือเปล่าเปลี่ยนลายเซ็นเลยไหม
ก็คงไม่ถึงกับขนาดกับเปลี่ยนลายเซ็นทั้งหมดนะคะแต่คิดว่า อยากให้เห็นว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งมากกว่าที่มันจะเกิดขึ้นกับเราที่มันจะมีได้สำหรับนักร้องหนึ่งคนที่มันทำได้หลายๆมิติเพียงแต่ว่าไอ้ที่ผ่านมามันเห็นแต่มิติมืด
ครับ <laughs> โอ้สมัย
<laughs> เป็นมิติมืด <laughs>
<laughs>
อย่างเงี้ยนะ
เรื่องนี้ตอนเด็กๆเลยอ่ะ
เป็นมิติมืด เป็นมิติมืดนี่มันอยากจะให้เห็นมิติที่มันสว่างขึ้นเป็นมิติของผู้หญิงเดินดินปกติ
หลายคนไม่ทัน อ่า ครับ
เป็นผู้หญิงที่เดินถนนปกติอะไรเงี้ยเพราะเราก็เองเราก็มีชีวิตแบบนี้เหมือนกัน
นี่แหละ นี่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลิกดราม่าเลย
จะเลิกดราม่าเลยไหมคือเรายังบอกไม่ได้ว่าต่อจากนี้เราจะเลิกดราม่าไหมพี่ว่า
หมายถึง อืม
มันอาจจะไม่ได้ถึงกับเลิกดราม่าแต่มันอาจจะพูดน้อยลงหรือว่าวิธีการพูดมันอาจจะถูกเปลี่ยนไปว่า
แต่ว่า อ่า ถูกเปลี่ยนไป
เพราะว่าพอเราโตขึ้นใช่ไหมคะถ้าจะฟูมฟายอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันเท่ากับว่าเราคิดอะไรไม่ได้เลยอะ
เออ
เรายังมีความแบบ ตีอกชกตัวตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ด้านลบอู้เครียดตลอดเวลา
นั่นน่ะดีแสดง ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นคนที่มองอะไรลบทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย
ใช่ เนาะ นี่เลยเป็นที่มาของข่าวที่2ของเราโอเคมาเลยครับซิงเกิลนี้ครับนี่แหละเพื่อนในฝันเลิกดราม่าก็คือเพราะว่าเราจะได้เห็น
ค่ะ
เรื่องของดนตรีแล้วก็เรื่องของเนื้อหาที่มันแบบ
ค่ะเปลี่ยนไป ก็เราคือดนตรีเนี่ยเราไป ให้รุ่นพี่เราทำก็คือพี่เอกอดีตมือกลอง
อืม ครับ
Crescendo นะคะเป็นรุ่นพี่กันเห็นกันมาแต่เด็กแล้วล่ะ
อ๋อครับผม ครับ
แล้วก็เพิ่งได้มาทำงานด้วยกันได้มาใช้งานกันอะไรเงี้ยนะ
อือหือ
แล้วพี่เอกเองก็เข้าใจความต้องการของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยได้เพลงนี้ออกมาเราบอกว่าวันนี้เราอยากพูดเรื่องใหม่ๆเราอยากทำอะไรที่มันสดใส
อือหือ อืม ครับ อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยพี่เอกเขาก็จะรับ brief ไปว่าล้อแล้วเพราะตัวพี่เอกเองเขาก็ไม่เขียนเพลงลบ
อืม อืม
เขาไม่เขียนเพลงที่มันเขาจะเขียนเพลงแนวยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มยิ้ม อ่า แล้วเพื่อนในฝันนี่คือในความหมายก็คือ ยังไงครับผู้หญิงทุกคนก็จะแบบ
เพื่อนในฝัน
ใฝ่ฝันที่
พี่บอกว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะค่ะมันได้หมดทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เพื่อนในฝันก็อย่างที่บอกมันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รัก
เออ
เป็นเพื่อนที่เรารู้สึกว่าคุยด้วยแล้วสนุกดีคุยด้วยแล้วสามารถถ่ายเทความรู้สึกซึ่งกันและกันได้ทั้งดีและไม่ดีทั้งเศร้าและอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถถ่ายเทกันได้แบ่งเบากันได้นั่นแหละคือเพื่อน
ครับ อืม อืมอืม คือเพื่อนเลย
ซึ่งพี่ว่ามันหายาก
ใช่ไหมอืมแล้วตั้งแต่ออกเพลงมาก่อนมี MV แล้วปัจจุบันนี้ก็มี MV แล้วด้วยนะครับกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ จากที่เห็นที่เห็นใน YouTube ก็ดีหรืออะไรที่เขามาโพสต์ส่วนใหญ่
อืม
90% ชอบหมด
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ยิ้ม
เนาะ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
คือเราต้องการเพลงนี้เราต้องการทำออกมาแล้วกรุณายิ้มอารมณ์นั้น
<laughs> ฟังปุ๊บดูปุ๊บยิ้มเหอะเออ
แล้ว ยิ้มเถอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเขายิ้มเราโอเคเลยเรารู้สึกว่าเราทำงานเสร็จละเราทำงานสำเร็จละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม นะครับ ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการ
ใช่ได้ตามจุดประสงค์
นะครับเอาละครับทีนี้แต่ว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องเรียกว่าพี่ปานของเราจัดเต็มเหมือนกันนะฮะเป็นข่าวที่3ของเราครับมาดูเลยครับนี่ครับปานลงมือลุยเองทุกขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าทั้งดนตรีเนื้อร้องอะไรเนี่ยเราก็ดูแลทุกอย่างด้วย
ค่ะ ก็โทรไปก่อนเลยโทรบอกพี่เอกก่อนเลยว่าเราเลือกก่อนเราเลือกว่า
อืม อืม
เราอยากได้ใครมาช่วยเราทำงานไปอ้อนวอนเขาล่ะเราบอกว่าพี่เอกช่วยทำงานให้ปันเพลงสิอะไรเงี้ย
ครับ อืม อื ม
ซึ่งพี่เอกเองเขาก็ถ้าคนที่เคยเห็นงานเรามาทั้งหมดเขาก็จะขยาดนิดนึงว่าเฮ้ยพี่ไม่เขียนเพลงแนวบอกเฮ้ย
<laughs> แนวอย่างนี้นะ
เลิกคิดไปเลย
เออ ครับ
คิดไปในสิ่งที่พี่คิดว่า วันนี้ปันควรจะเป็นยังไง แล้วปันอยากเอาเป็นว่าปันอยากพูดเรื่องขาวๆอยากพูดเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้คนยิ้มได้
อืม อืม อืม
พี่เอาโจทย์นี้ไปตั้งมาแล้วกันแล้วก็ลืมโจทย์เก่าไปอะไรเงี้ย
นี่แหละ อืม
เราก็จะ brief เข้าไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะทำเพลงส่งมาเพลงนี้เอาเพลงนี้เฮ้ยเพลงนี้มันยังไม่ได้พี่ขอใหม่อะไรอย่างเงี้ยื
อืม อืมอ ม
เราก็ จนได้เพลงนี้ออกมาเราถามว่าเราขอได้ไหมเพลงนี้อะไรเงี้ยเขาบอกก็ได้เขาให้ได้อะไรเงี้ยเราก็งั้นเดี๋ยวเราไปร้องกันแล้วก็เสนอให้เฮียฟังเสนอให้ผู้ใหญ่ที่บริษัทฟังว่าถ้าเป็นลายเส้นนี้โอเคไหม
ครับ อืม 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 ครับ อืม
อะไรเงี้ยก็ยังผ่านขั้นตอนก็ทำให้เราเรียนรู้ขั้นตอนอ๋อกว่าจะได้เพลงนึงมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
มันผ่านกระบวนการแบบนี้
ครับ
พอมันผ่านแล้วเนี่ยเราก็ ต้องมาทำงานกันในห้องอัด
โอ้
แล้วก็มานั่งเลือก track ร้องกันมานั่งฟังกันว่าถึงเวลาวันนี้
อืม
mix เราไปฟังกันซิถึงเวลา mix เนี่ย
โห
เราโอเคไหมกับเสียง mix อันนี้ปันอยากได้อะไรอยากเพิ่มอะไรอยากลดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แบบไหนเพิ่มตรงไหนอืมอืมอย่างนี้เหนื่อยกว่าเดิมไหมครับ
มันเหนื่อยกว่าเดิมแต่มีความสุข
เออ
แล้วมันก็รู้สึกว่าเราก็จะผูกพันกับเพลงเพลงนี้ไป
เพราะมันของเราใช่ไหมครับมันของเราเลย
เราก็จะรู้เราจะรู้เหมือนกับเราจะรู้ มันเหมือนกับเราปลูกต้นไม้อะเราก็จะเห็นมันตั้งแต่มันยังเป็นต้นกล้าเนาะอารมณ์เนี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยมันคือการทำงานแบบเหมือนปลูกต้นไม้อะ
อืม โอ้ ครับ อยู่กับมันตั้งแต่ต้นเลย
อยู่กับมันแล้วก็เฝ้าดูมันเติบโตมันเป็นแต่ละขั้นแต่ละขั้นอะไรอย่างเงี้ย
เฝ้าดูมันอืม อืม จนกระทั่งเพลงนี้ออกมาแล้วก็เติบโตกลายเป็นมิวสิกวิดีโอซึ่งได้รับ
ค่ะ
feedback ดีมากๆเลยเป็นที่มาของเราในข่าวต่อไปครับมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ แมทภีรนีย์ตกใจปานจีบเล่น MV
ค่ะ
อ่า
น้องก็ต้องตกใจสิเขาใสขนาดนั้น เขาตกใจเพราะว่า
เพราะว่าปกติที่ผ่านมา
ดราม่ามากไง
นางเอก MV เนี่ยนะครับผมพี่ปานนี่โอ้โหจะ
ก็แต่ละท่านเล่นเอาไว้ซะโอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วน้องเขานางเอกใหม่แล้วเขาใสๆไงเขามาถึงเขาอุ๊ยเหรอคะ
ตบจิกคำพูด
MV พี่ปานใช่
พี่เพจ MV พี่ปานนะคะ
คือแมท นึกออกไหม โปรดิวเซอร์ที่ไปติดต่อเนี่ยเขาก็อ๋อเพลงพี่ปานเขายิ้มยิ้มเพลงนี้เหรอคะเพราะ
ยังไม่เชื่อ
เพราะแมท คือแมทอะไรเงี้ยนึกออกไหม เขาก็จะแบ่งรับแบ่งสู้ไง
ก็ยังไม่เชื่อนะครับขนาดโปรดิวเซอร์บอกไป
ยังไม่เชื่อนางก็จะแบบแมทจะเล่นได้เหรอคะมันดราม่า
เออ อืม
<laughs> อย่างนี้บอกว่าเอ้ยเขาใสๆ
อืมอืม อ่าคือยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ว่า
คือเราเลือกแล้วไงเราเลือกแล้ว
เราเลือกแล้ว เออทำไมถึงต้องเป็นแมทนี่ครับ
เราอยากได้บุคลิกของผู้หญิงที่ เดินถนนแล้วดูมีอะไรนิดนึงแต่เราทำลุคให้น้องอะนะคะใน
อืม ครับ
MV คือเราจะทำลุคให้น้องแบบว่าใส่อะไรง่ายๆเป็นผู้หญิงแบบไม่ได้เชยแต่ก็ไม่ได้แบบล้ำ
เนาะ อืม อืม
แล้วก็อยู่บนถนนแล้วน่ารักน่ารักใส่กระโปรงเป็นดูเป็นมูจิมูจิอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อยากได้หน้าตาที่ไม่ถึงกับสะดุดตาแต่ก็น่ามอง
น่ามองมีเสน่ห์หน่อยอย่างนี้
แล้วก็ มีความโก๊ะกังนิดหน่อยมีความแบบ
เออโอ้ใช่เลยนะ
อ่ะใช่เขาเลยไงมีความแบบมั่นใจบ้างไม่มั่นใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมนะครับ
ซึ่งน้องเขาใช่
เพราะในละครที่ผ่านมาของเขาก็แบบโอ้โห นะ character เลยตรงนั้นเลย
นั่นแหละเราเห็นจากตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าเนี่ยน้องแมทเหมาะ
ครับอ่ะและนอกจากน้องแมทแล้วนี่นะครับผมก็ได้มาร่วมงานกับพระเอกหนึ่งหนุ่ม
ค่ะ
ชื่อว่าหนุ่มหน่องน้องหน่องนี่น้องของคุณบอย
กำลังฮอตน้องหน่องค่ะ น้องหน่อง น่าใช่น้องคุณบอยค่ะ
ปกรณ์
อันนี้ก็เป็นคือจริงๆแล้วอย่างหน่องเนี่ยสนิทกับที่กลุ่มอยู่แล้วจะมาทานข้าวอะไรก็ด้วยกัน
ครับ สนิทกับที่กลุ่มหรือสนิทกับพี่ปานครับ
สนิทกับพี่ก็ส่วนหนึ่งนะ
เนี่ยเรามีเนี่ยมีโอ้โหมีข่าวเนี่ยยืนยันเลยเขาถึงบอกนี่ไงเห็นเปล่าเห็นไหม
จริงๆมีข่าวด้วยกัน จริงๆสงสารมัน <laughs>
ปานโต้กิ๊กหนุ่มรุ่นน้อง
จริงๆ
โตกิ๊กกัน
เป็นกิ๊กโอ้ยรักกันจะตาย
<laughs> รักกันจะนี่เขาถึงบอกกันพี่ปานทำไมถึงแบบ มาหันมาทำเพลงแบบแนวสดใส
จริงๆรักเด็ก อยากได้เด็ก
<laughs> อยากได้เด็กเลย
โอ้โห
เอาละครับทางรายการติดต่อน้องบอล <laughs> นิดนึงนะครับเรา
มันไม่อยู่ไปจีน
เอาไปจีนเนาะโอ้รู้เลยเห็นไหม
<laughs>
รู้หมดเลยเห็นไหม
เออจริงๆมันอยู่จีน
<laughs>
ตอนเนี้ย
อ่ะยังไงตกลงมาคงแบบเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานมาทำ MV ให้
โอ้ยสนิทกันค่ะก็คือเขาเป็นเด็กชอบคบคนแก่นะน้องอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ไม่อาจจะแบบต้องการประสบการณ์หรือว่าแบบพูดคุยกับ
จริงๆเขาก็เป็นเด็ก
คนอายุเยอะๆแล้วโอ้ดูแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือสนิทก็คุณแม่เขาเนี่ยเราก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเจอคุณแม่เนี่ยแล้วคุณแม่เขาก็ถามว่าเนี่ยหน่องเขาไปทำอะไรเหรอทำไมพวกพี่ๆถึงรักเขาเพราะทั้งกลุ่มเลยไงพี่กู่ผู้กำกับอะไรเราก็จะไปเที่ยวกันแล้วไปเจอคุณแม่
อืม เออ ก็จะรักเขาอืม
บอกหน่องเขาไปทำอะไรเหรอคะพี่ปานแบบ
อืม
ว่าทำไมทุกคนถึงได้รักเขาบอกอ๋อไม่ได้รักเขาที่ดีรักเขาที่ไม่ดีค่ะ
ครับ
เขาเป็นเด็กไม่ดีทุกคนก็เลยรักเขาจริงๆลูกคุณแม่ไม่ใช่เป็นคนดีนะคะ
<laughs> มันมีมุ <laughs> มนี้แหละที่ทำให้ทุกคน
<laughs> มุมนี้แหละทุกคนประทับใจ
<laughs>
ชั่วได้โล่อย่างนี้ก็จะเนี่ยอย่างนี้มันน่ารักเป็นเด็กอย่างนี้แม่เขาก็หัวเราะ
เออเออนะ
อืม
ก็ถือว่ามีความสุขกันนะมันเลยแบบ
ก็สนิทกับน้องสนิทกับน้องแล้วแบบเวลาเอามาทำงานแล้วน้องเขาเต็มที่
ก็มุมผู้ชายผู้ชายนะมันก็ต้องแบบ
น้องมันก็เต็มที่แล้วก็เขาก็จะสนิทกับพวกพี่กู่อย่างนี้ด้วย
อืม นี่นะครับซึ่งเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอก็ทุกคนได้ดูแล้วก็ยิ้มกันไปนะทั้งการบทบาทการแสดงของพระเอกแล้วก็นางเอกด้วย
ค่ะ